ไปกันที่จังหวัดชลบุรีนะครับมีหนุ่มใหญ่รายหนึ่งนะครับเกิดพลัดตกไปในทะเลโคลนนะครับและขึ้นไม่ได้นะฮะเจ้าตัวนั้นพยายามยืนประคองนะครับโยกไปเอ็นมาเพื่อรอให้น้ำเนี่ยขึ้นหวังจะขึ้นมาได้จนเช้านะครับเลยตัดสินใจนำโคลนเนี่ยมาโปะตัวทั้งหมดเลยเกรงว่าเมื่อคนมาพบเนี่ยจะต้องถ่ายคลิปเอาไปแชร์กลัวภรรยาจับได้ครับ นี่แหละครับเช้าวันนี้เองนะฮะหลายคนก็ไปมุงดูเป็นเช่นเคยเลยนะฮะเจ้าตัวนี่ บอกว่ามันแย่เลยนะฮะอยู่ที่บริเวณสะพานเลียบทะเลเขตเทศบาลเมืองชลบุรี เจ้าหน้าที่ต้องเร่งให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนเลยทราบชื่อคือคุณณรงค์เสือพรหมนะครับอายุ 41 ปีเป็นชาวจังหวัดชลบุรีติดอยู่ในโคลนห่างจากฝั่งไปประมาณ100 เมตรไม่สามารถนำตัวเองขึ้นมาได้เพราะถูกโคลนดูด เมื่อมีคนมาดูจำนวนมากคุณณรงค์เนี่ยกลัวจะมีใครมาแอบถ่ายคลิปและนำไปแชร์ในโลกออนไลน์และก็ใน Facebook จึงได้ใช้โคลนเนี่ยทาหน้าจนดำไปทั้งตัวอย่างที่เห็นนี่แหละครับเกรงว่าภรรยาตัวเองที่เล่นไลน์และก็เฟซเนี่ยจะพบเอาเข้าแล้วจะเกิดความอับอายครับ
เมื่อคืน มานั่งกินเหล้าธรรมดาปกติ
มาตกตั้งตกกี่โมงพี่กี่โมง
มันไม่มีราวกั้น ไม่มีราวกั้นซะหน่อยมันไม่เผลอ มันเคยชิน
ตกชื่อตกกี่โมงครับตกตอนกี่โมง
ตี 3
ตี 3นะตอนนั้นน้ำขึ้นยังครับตอนนั้น น้ำขึ้นยังครับ
อะไรนะ
ตอนนั้นน้ำขึ้นยังครับน้ำ
น้ำเหรอ
ตอนนั้นตกไปมีน้ำเปล่าครับ
โอ้โห ดีนะที่มันปลอดภัยมันตกไปแต่ตอนไหนเนี่ยประมาณตี 3นะ
นี่แหละครับเจ้าตัวบอกว่าเมา แล้วคิดว่าที่เขาไปยืนพิงตรงสะพานปลาเนี่ยมีพนักก็หงายท้องลงไปเลยโอ้โหนึกภาพดูนะครับเหตุเกิดสักประมาณตี 3ของคืนที่ผ่านมานะครับไม่คิดเลยว่าพอตกลงไปแล้วเนี่ยมันจะขึ้นไม่ได้ นะครับเจ้าตัวประเมินนะว่าเดี๋ยวน้ำจะต้องขึ้นเขาจะต้องขึ้นได้แล้วขึ้นไม่ได้ก็ยืนอยู่ยันเช้าเลยจนคนมาพบนี่นะฮะแล้วอย่างอาการที่เห็นนะฮะคุณณรงค์บอกว่าแหมกลัวคนมาถ่ายคลิปนะครับไปลงเฟซลงไลน์นี่นะฮะเป็นข่าวแล้วนะ <laughs> คุณณรงค์นะฮะเคราะห์ดีนะครับเจ้าหน้าที่นั้นช่วยขึ้นมาได้นะครับแล้วก็นำไปล้างตัวส่งกลับคืนบ้านครับ มาดูรถแท็กซี่น้ำใจงามกันบ้างนะครับเก็บเงินคืนผู้โดยสารนะครับเยอะทีเดียวประมาณ3,700,000 บาทนำคืนสู่มือเจ้าของครับ เช้าวันนี้เองนะครับภายในพื้นที่สน.สำราญราชนะครับคุณพิทยาเผ่าเจริญอายุ 48 ปีเป็นชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมีอาชีพขับรถแท็กซี่ได้นำกระเป๋าผ้าสีเขียวนะครับภายในมีเงินสดจำนวน300,000ขออภัยนะครับ 377,000 บาทนะครับรวมถึงเอกสารสำคัญมามอบส่งคืนให้กับนางกัญญาสุขสามแก้วนะครับภายหลังที่เธอนั้นลืมกระเป๋าทิ้งไว้บนรถแท็กซี่คันนี้บริเวณปั๊มน้ำมัน ข้างห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้าครับ นางกัญญานะครับบอกว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาได้ไปถอนเงินที่ธนาคารนะครับสาขาปิ่นเกล้าโดยนำเงินใส่กระเป๋าผ้าก่อนจะเดินทางมาซื้อชุดสังฆทานเพื่อนำไปทำบุญนะครับ และก่อนจะเรียกแท็กซี่นั้นนะฮะเขาได้ลงขออภัยนะครับก็เรียกแท็กซี่ก่อนนะฮะแล้วก็ไปลงตรงปั๊มน้ำมันตรงแถวถนนบรมราชชนนีเพื่อมาเอารถส่วนตัวแต่เธอนั้นลืมกระเป๋าผ้าไว้บนรถแท็กซี่นะครับ คนขับรถแท็กซี่คันนี้บอกว่าหลังจากส่งเธอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จอดรถไว้ที่ปั๊มน้ำมันนะครับแล้วก็ลงไปทำธุระนะฮะเมื่อกลับมาถึงได้รู้ว่าอ้าวทรัพย์สินใครอยู่ในรถนะครับก็เปิดดูโอ้โหเงินสดนะครับ เยอะทีเดียวก็มีการประสานกันทางด้านสวพ91นะครับเพื่อช่วยติดตามผู้โดยสารรายล่าสุดนะครับ แล้วก็นำเงินนั้นส่งคืนนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเป็นคนดีมากเลยนะครับภายหลังที่ส่งมอบคืนกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนางกัญญาก็มอบสินน้ำใจเป็นเงินสดจำนวน 4,000 บาทเพื่อเป็นกำลังใจในการทำความดีของนายพิทยาคนขับรถแท็กซี่น้ำใจงามคนนี้ครับ ไปต่อกันที่จังหวัดสงขลานะครับไปดูคนที่ชอบเลี้ยงนกนะครับโดยเฉพาะ นกกรงหัวจุกนะครับแต่ต้องเลี้ยงให้ดีนะครับเพราะว่ามีมิจฉาชีพเข้าไปขโมยครับ กลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับตำรวจสภ.หัดใหญ่นะครับ ได้ลงไปตรวจสอบนะครับเหตุ2โจรก่อเหตุขโมยนกปรอดหัวโขนหรือว่านกกรงหัวจุกนะครับ ก็ไปจับได้คาหนังคาเขาเลยนะครับพร้อมของกลางนกกรงหัวจุก2ตัวที่เห็นนี่ครับ หลังจากที่มีการปีนกำแพงเข้าไปขโมยมาจากบ้านเลขที่9นะครับในเขตเทศบาลนครหัดใหญ่ซึ่งเจ้าของเนี่ยเขาแขวนเอาไว้ที่ระเบียงหน้าบ้านแต่เคราะห์ไม่ดีเลยนะครับขณะที่กำลังเดินไปขึ้นรถจักรยานยนต์นะครับตำรวจได้ออกลาดตระเวนมาพบพอดีเลยก็เห็นพฤติกรรมต้องสงสัยนะครับสองคนร้ายนี่นะครับหิ้วนกผิดปกติในช่วงตีสอง นะฮะตีสองนี่เอานกไปไหนกันก็จึงตรวจค้นและก็ไล่จับกลุ่มทั้งสองคนนะครับพยายามที่จะวิ่งหนีแต่ไม่พ้นนะครับ คุณเจษฎาแก้วมณีซึ่งเป็นเจ้าของบ้านก็มาดูของกลางนะครับแล้วก็ยืนยันว่าเป็นนกของเขาเองนะครับที่หายออกจากบ้านไปสนนราคานี่ตัวละ 10,000 บาทนะครับ แหมขโมยตอนกลางคืนแล้วก็ถือเดินไปนี่ตำรวจสายตรวจมาเจอพอดีเลยนะครับเอ๊ะใครหิ้วนกไปตอนตีหนึ่งตีสองนี่ผิดปกตินะครับก็ตรวจค้นก็รวบตัวมาได้อย่างที่เห็นนี่นะฮะอ่ะพวกเซียนนกกรงหัวจุกนี่ต้องดูแลให้ดีเลยนะครับ